ชาวลัคนาราศีตุล วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พระราหูโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนปุตตะของท่าน เปิดประตูแห่งโอกาสทองในการสร้างความมั่งคั่งผ่านความคิดสร้างสรรค์ ท่านจะโชคดีในการลงทุนและการเสี่ยงโชค สัญชาตญาณจะแม่นยำ นำไปสู่ผลตอบแทนน่าสนใจ แต่ระวังความมั่นใจเกินพอดีจนขาดการวิเคราะห์รอบคอบ ความคิดสร้างสรรค์ของท่านจะได้รับการกระตุ้นอย่างเต็มที่ งานอดิเรกมีเกณฑ์จะพัฒนาเป็นแหล่งรายได้ที่น่าประหลาดใจ ความสัมพันธ์จะมีสีสันโดยเฉพาะกับเพื่อนต่างเพศที่มีเอกลักษณ์ และถ้าหากว่าท่านมีบุตรอาจมีความท้าทาย แต่จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งปีครึ่งนี้เป็นจังหวะทองของท่าน ความคิดสร้างสรรค์จะนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงินและการเติบโตในมิติใหม่